ถ้าจนหมดจนไม่มีส่ง แล้วก็โดน TikTok แบน นี่ขอบคุณนะ ขอบคุณครับ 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 พี่โนอวยพรวันเกิดให้หนู รวย ถึงบ้านไวจัง เช้าอะเหรอ โอเค เป็นอันว่าแน่นอน ใกล้เกิน น่ารักแท้ อืม น่ารักชะมัด ตั้งชื่อต่อต่อ ทำไมผิวขาวจังคะอ้าวผมใช้ฟิลเตอร์ งั้นหน้าผมไม่ใสขนาดนี้หรอกกระจ่างใสนี่ คนไม่ได้นอนมา หน้าจะมาส่องใสอะไรขนาดนี้บ้าหรือเปล่า ที่ผมหน้าใสเป็นเพราะว่าผมกินคุกกี้นะครับ คุกกี้ ใช่ เพราะว่าผมกินแล้วมันไป เพราะถ้าเกิดมันเกินจริงมันจะโดนใช่ปะ เราก็ไม่ต้องพูดขนาดนั้นหรอกเนาะ พูดเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ด้วย เหนื่อยปะ เออห้ามพูดไม่พูดหรอก เออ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 อโนสู้แด่ <laughs> ผมไม่ได้สู้กับมันหรอกครับ ผมก็แพ้มันอยู่ดี ต้องเออ เซ็งเลยพูดไม่ได้เออไม่งั้นได้หาไปหลายดอกเลยเนี่ย ใครอยู่ข้างหลังคะพอดีว่า ผมเองครับ อันนั้นแต่ว่าอันนั้นผมจะให้ผมเป็นเวอร์ชั่นอยู่เฉยๆเลยนะ แต่งตัวดีๆใส่เสื้อดีๆแล้วก็ไปยืนอยู่ตรงนั้นผมเอง ผมจะให้ผมไปยืนอยู่ตรงนั้น มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นการตลาด เข้าใจไหม เป็นการตลาดประมาณแบบว่าเออยืนคุมของอยู่อะไรของอยู่อย่างนี้ เออว่างั้น มันเป็นผมเองแหละก็คือจะแบบว่าจะมาปั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะมาปั่นกับผมก็ยากหน่อย อันนี้คือผมและอันนั้นก็คือผม ความจริงแล้วมันเป็นตัวคนนั่นแหละแต่ว่าเขา ผมทำตัวเองแบนๆแล้วก็ให้มันอยู่เฉยๆแล้วก็ทำ ตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็ไปไว้ตรงนั้นโอเคไหม ใครทำคุกกี้อ๋อก็คือเป็นไอ้นี่ครับพ่อค้าครับผมพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอะครับ แล้วบางทีผมก็ทำเองด้วยอะไรเองด้วยครับผม ทุกวันนี้ผมไม่รู้จะทำอะไรผมก็เลยต้องมาขายของ ทำคุกกี้ครับ ขาย งานมีทุกวันน่ะแต่ว่ามันมี24ชั่วโมงไงลิเกก็เล่นแค่กี่ชั่วโมงเอง6 โมง7 โมงเอ้ย6 โมง1 ทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่ม แล้วเวลาที่เหลือ ถึงกี่โมงนะ เล่นถึงตี 2ตี 1ตี 2ถ่ายรูปลาคนดูก็ตี 3ตี 4พอกลับบ้านก็ตี 5 6 โมง และตอนที่เหลือเราทำอะไรล่ะเราว่างนี่ จะพักผ่อนทำไม ใช่ไหม เราก็หานู่นหานี่อะไรทำผมก็ทำของผมไปเรื่อยๆ อุ๊ยนอนเอาเรื่องอะไรเอาอะไรมานอนเออมนุษย์เราต้องนอนด้วยเหรอครับผมงง ผมคิดว่าเราเกิดมาอยู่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 แล้วก็ตาย เราไม่ต้องนอนใช่ไหม มันต้องนอนด้วยเหรอครับไม่ต้องหรอกมั้ง ผมคิดว่าเราไม่ควรจะต้องนอนอ่ะเราควรจะ เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วค่อยพักผ่อนนะ นอนเป็นพิธีมันผมว่า เวลามันตั้ง24ชั่วโมงนะ มันมีอะไรให้ทำอีกเยอะ มันก็แค่ ความง่วงเข้ามาแกล้งแค่นั้นเองเดี๋ยวถ้าเกิดเราทนได้เราก็เก่งแล้ว เราจะผ่านช่วงง่วงนอนไปได้เดี๋ยวเราก็จะเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น พอเราเป็นเยอะๆแล้วเดี๋ยวเราค่อยพักผ่อนเนาะ เวลาขับรถใช่ ก็ขับรถไง แหนมเห็ดยังไม่ได้กินเลยเออใช่เดี๋ยวผมกินแหนมเห็ดกินดีกว่าโว้ย เดี๋ยวผมกินแหนมเห็ดดีกว่า อันนี้ไม่ได้ขายผมจะกินเองผมหิว แล้วก็แบบว่าก็ที่ผมทำทุกวันนี้เพราะอะไร เพราะว่าผมต้องการหาเงิน ผมหาเงินไปทำอะไร ฮะ ผมก็หาเงินนะไปหาหมอสิ เดี๋ยวโชว์คุกกี้ก่อน ทุกคนอย่าลืมกดสั่งนะ ไปสั่งด้วยนะว้า อ๋อกระเป๋าปิดไปแล้วนะ กระเป๋า คือกระเป๋าหายไปไหนอะ ปิดแล้วเหรอ หมดเหรอ ว้าวเราจะกินแหนมเห็ดนะ อ๋อถ้าเกิน100 บาทมันปิดเองเหรอ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองแล้วเราก็มีแหนมเห็ดเอาไว้กิน <gasps> อืม My God อืม มัน รสชาติมันแหนมแหนมอ่ะ แต่ว่ามันเป็นเห็ด แค่ว่ามันไม่ใช่หนังหมู ใครเคยกินแหนมอร่อยบ้าง ใครเคยกินแหนมอร่อยมันก็คือรสชาติที่คุณกินนั่นแหละ คือมันเป็นแหนมอร่อยอ่ะ นั่นแหละ มันคืออันนี้ เปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยวเปรี้ยวครับ มันรสชาติมันเปรี้ยวๆแหนมๆอ่ะ อร่อย แหนมเห็ดใช่ แหนมเห็ดชาววัง อ๋อเป็นสินค้าโอท็อปด้วย ของฝากจากวังน้ำเขียวนะ เขามาฝาก เด็ดเลยของเด็ดเลย ตะกร้าหมดแล้วมันเกิน100 บาทแล้วเดี๋ยวมันตัดของมันเอง คุณก้อยขอบคุณนะคะ